วันที่ 19 ธันวาคม 2563 นายธวัชชัย เทอดเผ่าไทย กรรมการการเลือกตั้ง ตรวจเยี่ยมการส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ให้แก่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง พร้อมให้กำลังใจและขอบคุณประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ที่อาสามาทำหน้าที่ ณ สำนักงานเทศบาลเมืองมาบตาพุด อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง โดยมีปลัดเทศบาลเมืองมาบตาพุดร่วมชี้แจงการเตรียมความพร้อม หลังจากนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมการจัดการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง โดยมีนายปิติฉัตร ธนนวนนท์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดระยอง และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ร่วมชี้แจงการเตรียมความพร้อม และรายงานผลการปฏิบัติงาน ณ ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง